สวัสดีครับ YouTube วันนี้วันพ่อแห่งชาตินะครับ ผมก็ได้มาถ่ายคลิปที่วัดบวรนิเวศวิหารนะครับผม นะครับ นี่ก็เป็นพระอุโบสถของวัดบวรนะครับ วัดบวรสร้างขึ้นในสมัย รัชกาลที่3นะครับผมสร้างโดยสมเด็จวังหน้าเนาะครับ ท่านมีรับสั่งให้ทรงโปรดให้สร้างนะครับผม ในสมัยรัชกาลที่3สถาปัตยกรรมก็เป็น ลายดอกไม้นะครับผมตรงหน้าบันของพระอุโบสถนะครับก็มีรูปสิงห์มีสถาปัตยกรรมจีนนะครับ จะเป็นสถาปัตยกรรมของรัชกาลที่3นะครับสร้างขึ้นนะครับ สวยสดงดงามนะครับบริเวณพระ อุโบสถนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระข้างในกันนะครับ นี่คือด้านในของพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารนะครับผม สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเสพนะครับผมท่านได้อัญเชิญพระ พุทธ พระ สุวรรณเขตนะครับผมก็คือพระพุทธรูปองค์ด้านหลังนะครับผมที่ด้านหลังองค์ใหญ่ๆที่ท่านจะได้เห็นอยู่นะครับเป็นปางมารวิชัยเนาะท่านอัญเชิญมา จากวัดสะตะพานจังหวัดเพชรบุรีนะครับผม ต่อมาท่านได้อัญเชิญพระพุทธชินสีห์มาจากวิหารทางด้านทิศเหนือของวัดมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมท่านได้อัญเชิญมาประดิษฐานที่พระอุโบสถ หลังนี้ของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับผม ฝีมือจิตรกรรมฝาผนังเป็น ของขลัวอินทโขงนะครับผมท่านได้เป็นคนสร้างจิตรกรรมฝาผนังนะครับ และใต้ฐาน พระพุทธบัลลังก์ของพระพุทธชินสีห์นะครับได้ประดิษฐานได้บรรจุพระสรีรังคารของรัชกาลที่9และรัชกาลที่6นะครับผม ซึ่งทั้งสองพระองค์ท่านได้ทรงมาผนวดที่วัดบวรนิเวศวิหารแห่งนี้ด้วยเช่นกันครับครับผมตรงส่วนนี้เป็นของพระเจดีย์ของวัดบวรนิเวศวิหารนะครับผม เริ่มสร้างขึ้นในสมัย สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิ์พลเศรษฐ์นะครับผม แต่ท่านสร้างได้เพียงฐานนะครับท่านเสด็จที่บงคตไปก่อน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่4ท่านก็ได้ทรงสร้างเพิ่มนะครับผมแล้วก็ สร้างเป็นพระเจดีย์ทรงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับผม ครับผม โดยจะมีประติมากรรมนะครับ เป็นรูปช้างนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ รูปช้างนะครับ สื่อถึงอาณาจักรล้านนานะครับผม เป็นรูปสิงห์นะครับ จะท่านที่เห็นเป็นรูปสิงห์ตรงนี้นะครับ สีทองทอง จะสื่อถึงสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีรูปนกอินทรีที่อยู่ด้านหลังนะครับ เป็นสื่อถึงสหรัฐอเมริกานะครับผม และรูปม้าอยู่ด้านหลังนะครับ ก็สื่อถึงฝรั่งเศสนะครับผม สื่อถึง มหาอำนาจหรือประเทศในยุคนั้นๆนั่นเองนะครับผม ประเทศในสมัยนั้นเป็นคติ ในการสร้างนะครับผม เป็นประติมากรรมที่สื่อถึงแต่ละประเทศแต่ละชาตินะครับผม ในสมัยนั้นนั่นเอง เผื่อคนไม่รู้นะครับ มีซุ้มแบบจีนนะครับผม เป็นซุ้มเก๋งจีน มีประดิษฐานพระพุทธรูปอยู่ด้วยนะครับผม เป็นสถาปัตยกรรมแบบรัชกาลที่3นะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับผมท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Nuno Channel ได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ